รองเลขาปปสครับแล้วก็รองแม่ทัพทั้งหมดมีหมดสามหมู่บ้านประกอบด้วย โดยผมขออนุญาตบรรยาย จุด ตรวจยึดยาเสพติดจำนวน ยี่สิบ กระสอบแปดเม็ด ที่ลงพื้นที่ที่บ้านหมู่สี่บ้านหว้านใหญ่ ได้ตรวจพบ ยกอกอึ๊บ ขออนุญาตบรรยายสรุปเส้นทางการเดินเรือเพื่อตรวจที่หมู่หนึ่ง บ้านหว้านใหญ่อำเภอหว้านใหญ่จังหวัดติดแปดล้านเมตรอยู่ที่บ้านหมู่สี่ที่หมู่สี่บ้านหว้านใหญ่ กระผมจึงได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาได้ทราบ และได้จัดกำลังลงพื้นที่ ก็ขออนุญาตพฤติกรรมคร่าวๆนะครับของการตรวจยึดยาบ้านะครับพบว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนะครับยาบ้าจำนวนสามล้านหกแสนเม็ดพร้อมกับรถ เป็นลำของ วี ไอ พี นะครับซึ่งประกอบด้วย ทางท่าน ข้างในพื้นที่แต่เนื่องจากนะครับชุดกุ้งอยู่ในบริเวณนั้นนะครับอยู่ไกลจากจุดนะครับที่ครับของนรขนะครับลงตรวจพื้นที่นะครับ และเมื่อเวลาประมาณยี่สิบ
นี่เลยเป็นข่าวด้วย
ส่งให้ผู้การหมายลงครับ
บายครับ
โอ้ท่านสสสิครับเองหมดอ่ะ
ครับครับ
โอ้มาตรฐาน
มาตรฐานหมดครับ
มาตรฐานมาตรฐาน มาตรฐานมาตรฐาน ครับเองเลย
สนังหนา
โอ้ย ดูร่มดูน้ำก็ได้ ครับ ผมผมเอาผมนั่งวิดหมอกเลยแล้วครับปกติผมนั่งหลังดีกว่า